ได้เพื่อนเล่นไม่ได้หรอก
ข้อมูลที่พบนะ
เอาเอาไหม ถามใหม่สิริ พ่อฉันคือใคร
ซิริพ่อฉันคือใคร ซิริพ่อฉันคือใคร
พ่อของคุณชื่อวิทย์
ไม่ใช่ พ่อฉันคือฮีโร่
พ่อฉันคือฮีโร่แบกไม่ใช่วีด
นี่คือผลลัพธ์บางส่วนจากอินเทอร์เน็ต
สิริฟังเรานะ
ข้อมูลที่พบนะ
สิริฟังเรานะพ่อของฉันไม่ได้ชื่อวิพ่อของฉันชื่อฮีโร่แบ็ค
นี่คือผลการค้นหาบางส่วน
สิริ
พ่อฉัน
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย ซีรีส์หรือแผลงเป็น
ฉันคือใคร
สิริ
ฉันคือใคร
สิริ
นี่ไง
สิริ
คุณคิดว่าฉันคือสิริหรอคะ เป็นคำชมที่ดีมากเลย ดีใจเหมือนได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเลยค่ะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือ ฉันก็ไม่มีเงินเหมือนกันค่ะ
คุณ คุณได้เงินเดือนเท่าไหร่
เอาคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่
การได้คุยและช่วยเหลือคุณ ถือเป็นรางวัลกับฉันแล้วค่ะ
รู้ไหมว่าฉันคือใคร
รู้ไหมว่าลูกฉันเรียนที่ไหน
รูปภาพเหล่านี้น่าจะตรงนะ
ฉันคือใคร
มันไม่ตรงเลย
ขอโทษค่ะ หากต้องการรายงานปัญหา คุณสามารถส่งความคิดเห็นได้ค่ะ
ทำทำไมเธอไม่จำดีๆโรงเรียนฉันชื่อน้ำผึ้ง
ข้อมูลที่พบนะ
รู้ไหมฉันคือใคร
คุณเคยบอกว่าคุณชื่อฮีโร่ ฉันไม่มีทางลืมแน่นอนค่ะ
หนูชื่ออะไรหนูบอกมันดิลูก
ฉัน ฉันชื่อฮีโร่แบ็คก็เหมือนชื่อฮีโร่แหละ
เจอผลการค้นหาตามนี้นะ
บ้าเถอะเนาะ
ไว้คุยกันใหม่ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ
<laughs>
มันยังไม่เที่ยงเลยสิริโง่หรือไง สิริ
เจอข้อมูลนี้ในอินเทอร์เน็ต
มันยังไม่ค่ำเลย มาเที่ยงอะไร
<chuckles>
มันยังไม่มืดเลย จะ good night ได้ไง
สิริมันยังไม่มืดเลยจะ good night
ขอโทษด้วยพอดีไม่ได้ยินที่คุณพูดเมื่อกี้ ช่วยถามอีกครั้งได้ไหม
หนู
ได้แต่คุณต้องบอกมาก่อน ว่าโรงเรียนฉัน
ฉันทำเต็มที่แล้ว เป็นเพราะว่าเน็ตช้าหรือเปล่านะ
<laughs>
ใช่เธอต้องเติมเน็ตแล้ว
<laughs>
นี่คือผลการค้นหาอันดับแรกแรก
เขาไม่ได้บอกว่าเน็ตเขาช้า เขาบอกว่าเน็ตหนูอะช้าหรือเปล่า เน็ตหนูช้าหรือเปล่า หนูบอกเขาดิลูก
เน็ตเราไม่ได้ช้า
ต่อไปนี้เป็นผลการค้นหาอันดับแรกแรกนะ
สิริถ้าฉันพูดใหม่เธอต้องบอกมาก่อนว่าฉันเรียนที่ไหน
นี่คือผลการค้นหาบางส่วน
รู้จักอนุบาลน้ำผึ้งไหม
นี่คือโรงเรียนอนุบาลน้ำผึ้ง
ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ นั่นไง อนุบาลน้ำผึ้ง
ใช่
โอเคค่ะ
หนองคาย จะมาโอคงโอเคอะไร
ใครใคร
หนูแหละ หนูพูดกับใครเนี่ย
ก็พูดกับสิริ
โอ้ พูดกับสิริ
<chuckles>
สิริบอกว่าไปคุยกับเครื่องปรับอากาศ
<chuckles>
ยัง
อ่าบ๊ายบาย
ไม่อยากไปฟัง
เอาบ๊ายบายนี่แม่
ไม่คุณแม่นี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายติด